โอเคพร้อมครับจะเลยมาพี่ขออนุญาตแป๊บนึง
สวัสดีครับ มังจเรเดชสิงห์ใต้ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
สอบบุญมิตรครับ
มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมมาอยู่นะ
ก็มีเพื่อนๆในค่ายครับ
พวกน้องๆเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบห้าครับหกสิบสี่
เราเป็นมวยสไตล์แล้วครับ
ก็เดินเข่าครับ
วันนี้เรามาเจอรักสุรินทร์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยกันมายัง
ก็เขามวยฝีมือครับ
วันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินเข้าตัวติดๆครับ
อ่าก็ตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
แล้วค่อยมีอะไรก็ค่อยแก้ไขบนเวที
ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
แรกเนินวันนั้นต่อยกับ
แต่รถพ่วงครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนรถพ่วงมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ดครับ
ร้อยสามเจ็ดวันนี้มาต่อยร้อยสามหกเนาะ
ครับ
เมื่อเช้านี้มาแล้วเป็นไงเกินอยู่
เกินอยู่จุดแปดครับ
จุดแปดก็นี่ไปวิ่งผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านแล้วครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
พร้อมครับ
ไฟนี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโลครับ
สามกิโลได้เราต่อยมวยมารวมตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ก็หกสิบกว่าครั้งครับ
อืมเราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวกระบี่ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่ครับคืนนี้
ไฟนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายด้วย
ครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่สองช่องทูนะ
ครับผม
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับครับผม
ประเทศอ่ะพี่เดชแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
ครับผมเดชสิงห์ใต้ครับผม
อ่านี่มังเจเรนะ
ครับ
วันนี้พามังเจเรมาชก เป็นไงมังคิดว่าการฟิตซ้อมที่ผ่านมาเนี่ย
เต็มที่ทุกครั้งครับผม
นะตอนนี้นักมวยในค่ายเยอะไหม
ก็หลายคนอยู่ครับ
เด่นเด่นดังๆตอนนี้มีดาวรวงดาวดาวรุ่งแล้วมีดาวโรยไหม
ก็ดาวรุ่งมีครับบางภูมิ
วางวางพรมนะเออดาวโรยละ
อ่า ดาวโรยก็ เอ่อสิงห์เพชร
ไอ้คนหนึ่งรุ่งอีกคนโรยวันนี้ความมั่นใจของใจมังเจเรเป็นไงการฟิตซ้อมตั้งแต่ที่ทำที่ผ่านมาดู
เอ่อ การฟิตซ้อมตอนนี้ก็เด็กอยู่ในระเบียบวินัยอยู่แล้วการฟิตซ้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
เจอกับผู้ชกรักสุรินทร์นี่เขามีอะไรที่ว่าเราเอาไปสู้เขาบ้างวันนี้
ก็เรามีทั้งนอกทั้งในครับของเขาก็ ชกสไตล์เขาอะ
เราน่าจะยาวกว่าเขาไหม
ยาวกว่าครับยาว
ไม่มีปัญหาวันนี้นะ
ไม่มีครับไม่มี
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์บังเจเลยแล้วก็ทีมงานค่ายหน่อย
ก็ ฝากทีม ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเด็ดสิงห์ใต้ด้วยนะครับวันนี้มังเจเลทำเต็มที่ครับผม
อืมโอเคเอาบังเจเลยฝากแฟนคลับติดตามกันหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ทีมงานเด็กสิงห์ใต้ทุกคนครับ คืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคของมาน้องชายครับผมจะเป็น อ่ะแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับรักสุรินทร์เกษายิมครับ
วันนี้คู่ที่สอง
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามสิบหกปอนด์ครับ
ร้อยสามสิบหกเหยียบเมื่อเช้า
ร้อยสามสิบหกจุดห้า
ขายไปนิดนึง
เกินครับเกินโอเค
เกินตอนนี้ผ่านยัง
ผ่านแล้วครับ
ผ่านเลยนะ
ครับ
เรา เคยชกกับมังเจเรไหม
ยังไม่เคยครับ
เห็นคลิปก็ไหม
ก็เห็นคลิปนะครับ
เข้าประเภท
มวยครบเครื่องครับ
คนเดินอย่างนี้เหรอ
ครับมีเข่ามีฝีมือได้
ของเรานี่ประเภทยังไง
คล้ายๆกันนะเข่าเหมือนกัน
ตั้งรับรอจังหวะสวนรอโต้หรือว่าเดินขยับเข้าหา
ก็มีน่าจะขยับเข้าหาเขากัน
แล้วแต่จังหวะนะถ้าเขาถอยเราก็ต้องเดินนะนะแต่ถ้าเขาเดินเราก็ต้องถอยนะมวยมันมีมันมีอยู่แค่นี้นะ
ครับ ใช่ ครับ
อ่ะรถสูงที่ไหน
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
หกสิบสี่โล
เราซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ที่โรงเรียนกระเทียมวิทยาที่สุรินทร์
กี่วันได้
สามอาทิตย์ครับ
คนคู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นไงในค่าย
ก็ก็มีตัวใหญ่ครับมีพวกบัวแก้วก้าวฉัดอะไรพวกนี้
หลายคนนะ
ครับหลายคน
เยอะนะ
ครับ
ไม่มีปัญหาร่างกองร่างกาย
ไม่มีครับสมบูรณ์
ไม่สะดุด
ไม่
มาเสียบแทงแต่เราก็รู้ตัวไม่อยากรู้ว่าไงรู้ว่ามวยในรายการ
วันนี้ในรายการอยู่แล้วครับ
มวยในรายการนะไม่มีเสียบนะ
ครับ ครับ
ทุกทีจะได้จะเสียบตลอด
ครับ
เราได้ตัวจริงนะ
ครับตัวจริง
อ่าเป็นไงผลงานเราสามไฟของเรา
อ๋อเป็นเจ้าวาดมาสามไฟแล้ว
เจ้าวาดเลยเหรอวันนี้คิดว่า
เจ้าวาด วันนี้จะตั้งใจจะมาเกิดครับ
วันนี้เวทนี้โอเคไหมล่ะ
ก็
ถูกไหมมันคือไม่ต้องคุมเยอะมันนอนกินอิ่มนอนหลับ
ก็ ก็ ก็กินนอนครับไม่ไม่เยอะเกินไปพอดีพอดี
พอดีพอดีนะ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากชาวบ้านแล้วก็ช่องทรูหน่อยวันนี้
ครับก็วันนี้ก็ผมก็ซ้อมมาดีครับวันนี้ก็ยังไงก็ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับครับ
เอาอาชีพไหมวันนี้ไม่อาชีพไหม
ก็ถ้าได้ก็ดีครับ
เออชกให้ได้อาชีพกลับบ้านเรามาไกลโอเคขอบคุณมากน้องโชคดีครับผมสวัสดีครับ